ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาบ้านป้านอนนาคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเพื่อมาตามหาตัวดีตัวเด็ดฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องป้องไปคือเก่าเนาะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะแอดก็ขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะแอดบ่ได้มาตามป้านอนนาเฮา2งวดแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าเลขเราก็ยังเข้าคือเก่าเนาะค่ะเฮ็ดให้แอดต้องได้มาตามต่อฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบัดนี้เฮาก็สิไปขอสัมภาษณ์ป้านอนนาพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงก็เนาะป้าเอ้ยบัดนี้พอดีบ่ได้มาหลายงวดแล้ว
เป็นจังคือมาคักมาแน่มาคำมามืดเห็นเนาะสิเห็นเฮือกเมื่อบานบ่เนาะ
โอ้ยว่าผ่านมาสั่งค้อมนี่ล่ะก็เลย ไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าก็เลยว่าเอ้าคือบ่เห็นมาถ่ายป้านอนนา
เป็นหยังคือจังกันมาคำแท้ คือบ่มาจิต
ก็
เป็นเว้นได้เป็นหยัง
ว่าโอ้มา
มันคำมันมืดมันหนาวก็เป็นเด้อ
ค่ะก็ย้อนอยากได้ตัวดีนี่ล่ะคุณป้าคะอยากได้ตัวดีไปฝาก FC ค่ะ
ตัวดีก็มีอยู่หั่นล่ะก็ว่า
ค่ะ
ถามทุกถามนั่นกันก่อนน่ะหมานบ่งวดนี้เอฟก็ได้
ว่าโอ้ยแอดก็
FC หมานบ่
ห้วยว่าหัน57ก็สิพอได้นำเขาเจ้าอยู่ดอก
บ่อนนี่ก็ได้อยู่คือกันได้น้อยเดียวบ่ได้หลาย
บ่ โอ้ ได้ข่าวว่าถ้าแอดบ่มานี่คือส่งหมานแท้ซั่นดอก
ก็ส่งหมานอยู่หายเงียบไปตั้งหลายงวดแล้วบ่มาจักเทื่อ
<laughs> ว่า
คิดฮอด
คือ ค่ะ ทางแอดมินก็คือฮอดคือกันค่ะก็เลยมาตามไปฝาก
จ้า
พี่น้องป้องปายเฮาซั่นเด้อเดี๋ยวนี้ ได้ข่าวว่าเอ้าแวะกินก๋วยเตี๋ยวหั่นนะอันป้าค่ะบัดนี้เพิ่นก็เลยว่าเอ้า แอดคือบ่ไปถ่ายป้านอนนาเลขเพิ่นคือถือคู่งวดอยู่ว่าซั่นว่ะ
แต่แล้วบ่มาหั่นแต่แล้วก็บ่มาก็ถือทุกงวดทุกงวดอยู่เด้อ
บ่โอ้แต่แอดบ่มาหั่นก็ได้ติ
แม่นถือ แม่นถือทุกงวดอยู่เด้มัน
อืม
บ่ถือเด้ถืออีหลีเด้บ่ นั่นเด้
ค่ะ
ถือทุกงวดอยู่ ก็สิว่าน่ะ
อืม แต่หัง
ก็ถามว่าเป็นหยังคือบ่มาเนาะตาเพิ่นก็ถามหาอยู่
ค่ะ
ถามหายายพรถามหาอยู่ถามหาหลายคนอยู่
อืม ค่ะถามหาสุภาพรวยพร้อมแมันบ่
แม่นสุภาพรวยก็ถามหาตาเพิ่นตาว่าเอาเพิ่นคือบ่มาว่าซั่น
อืม อืม ค่ะ
คันว่าให้เลขดีๆคักๆเพิ่นก็บ่มาหาเนาะว่าซั่นหลายงวดแล้วเพิ่นบ่มาหาว่าซั่น
อืม โอ้บัดนี้
เพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะบัดนี้พอดีไกลมาทางสังคอมนี่แหละค่ะพอดีแวะกินก๋วยเตี๋ยวค่ะแวะกินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟังว่าเอ้าแอดคือบ่ไปตามป้านอนนาให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่าแล้วก็ได้อยู่เรื่อยอยู่ดิว่าซั่นว่า
ได้อยู่
อืมเฮ้ย
งวดสองงวดแล้วแอดบ่มาหาน่ะ
บ่โอ้
ขึ้นฮอดอยู่
ค่ะ งวดที่แล้วหมานหลายปานใด
มันก็พอได้ฟังนี่ล่ะพอได้ฟังนี่ล่ะ
โอ้พอได้ฟังนะคะซื้อ
บ่ว่าค่าได้ค่าน้ำค่าไฟค่าพริกค่าเกลือไปซั่นล่ะ
โอ้เจ้ามันดีเนาะ บัดหาแอดบ่มานะบัดแอดมาโยนใส่โยนใส่ว่าซั่นเด้เดี๋ยวนี้ <laughs> ค่ะก็ค่ำแล้วเนาะป้าเนาะฟืนไฟก็มืดแล้วเริ่มสิมืดแล้ว
แม่น ฟืนไฟก็มืดแล้วล่ะหลาเพิ่นก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเพิ่นก็ทันได้มาอยู่ ก็สิเฮ็ดจังไดเนาะ
ค่ะ โอ้ ตีบัดได้อั่นบ่มาหาแต่มีโชคมีหมานเนาะค่ะบัดนี้ก็สิ
โชคอยู่
มาถามข่าวฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่าหั่นล่ะค่ะป้าค่ะ เพราะว่าแอดกายมาทางสังคมนี่เขาเจ้าก็ห่วยแฟนคลับหลายอยู่เด้
แม่นบ่
ค่ะ ผู้ใดก็ตามป้านอนนาให้แน่ว่าซั่นว่ะ
โอ้ยบอก โอ้ยบอกเพิ่นเด้อขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะ
<laughs>
จังว่าเพิ่นว่าตามให้แน่แอดว่าซั่นก็เลยเอ้า
วันนี้ก็มักอยู่มักน้ำเพิ่นอยู่เพิ่นก็มักก็บอกอยู่ก็บอกมากกระซิบก็บอกอยู่
อืม ค่ะ
ฝันเห็นผู้เฒ่าหั่นล่ะเขาว่าทุกข์ก็ยากแท้มึงคือทุกข์ก็ยากแท้ มึงก็ซื้อหน่อยแท้2-3งวดมานี่ว่าซั่น
โอ้มันซื้อจักบาทอะซื้อพอ10
ก็ขอบ
บาทบ่ล่ะ
10 บาท5 บาทนี่ละ
<laughs> โอ้ย
บ่ได้ซื้อหลาย
เนาะเสียดายเด้เนาะ
เสียดายคันบ่ถือว่าก็เสียดายนะก็สิว่าน่ะ เกิดมักอยู่มักเดี๋ยวนี้นะมักเลขอัน136
บ่ แต่ว่าฝันที่มาที่ไปมันเป็นจังไดคะ136
136เขาบอกว่าอันซี่เขาว่าอัน เอากูเสียมึงอีกเด้อว่าสั่นนอนอยู่ประมาณตี
โอ้
3นี่แหละนอนไปนอนไปนอน
อืม
นอนไปเอากระซิบอีก
อืม
อัน เอาอีกเด้อว่าสั่นมึงน่ะเนี่ยอันกูเห็นมึง136เด้อว่าสั่น
โอ้ ห่วยบนเพิ่นสิมาอีโตนบ่หือนอนแต่หน้าหลาย
ก็นอนแต่หน้านี่ล่ะก็อยู่หน้านี่ล่ะ
อืม
บัดนี้เพิ่นก็เลยบอกว่า อันให้มึงซื้อกันไว้อีกเด้อว่าสั่น
อืม
532ว่าสั่น
โอ้532
แม่น
อืมโอ้ตัวนี้คืองามแท้เนาะบัดนี้เนาะ
532นี่ล่ะว่าสั่นก็คักเด้อว่าสั่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่านั่นบอกผู้เฒ่าเพิ่นว่าจั่งซี้เอ้าก็คือบ่มักกันปานใดเนาะเลข3ตัวว่าสั่น
บ่อืม
อันมึงมักตัวใดว่าสั่น
อืม
อัน92ว่าจั่งซี้ล่ะ
โอ้เถียงเพิ่นว่าเท่าไปว่ามัก
เถียงเพิ่น
อา
เออก็สั่นมึงก็ซื้อของกูพร้อมของมึงพร้อมเด้อว่าสั่นเพิ่นว่าจั่ง้ซี้
โอ เป็นจั่งซี้ติ
แม่น
อืมๆๆค่ะ
ก็สิว่าน่ะ
บัดนี้เพิ่นให้ว่าเป็นเสียงมาบอกเลยบ่
เสียงผู้เฒ่านะเสียงเฒ่าๆผู้เฒ่านุ่งขาวห่มขาวพุ่นดิ
อือ โอ้ยห่วยงวดนี้สิบ่คักอยู่บ่ฮึป้า
ทั้งปู่ทั้งย่าล่ะมาหาน่ะ
โอ้ ห่วย
ปู่ย่าเพิ่นก็นุ่งขาวห่มขาวต้นมะขามใหญ่นี่ล่ะต้นมะขามใหญ่บอกปู่บอก ม่วงใหญ่นี่ล่ะเพิ่นบอกเพิ่นก็ถือซุงวดอยู่
อืม โอ้ ค่ะ
แต่แอดบ่มาก็ถือหลายงวดอยู่ดิล่ะแอดบ่มาหาน่ะ
บ่ อืมๆๆมันห่างๆลางเทื่อหั้นก็มีหลุดก็สิบ่เกินงวดสองงวดแม่นบ่ป้า
แม่น
โอ้ถ้าหลุดนี่ก็บ่
งวดบางยาก็ได้อยู่บ่ได้หลาย
งวด ค่ะ
หลุดก็ขึ้นลงแต้มเดียวเนาะ
คือเรื่องแต้มเดียวนี่ล่ะ
อืมโอ้อันหลุดนี่คือว่าบัดนี้แต่ว่าป้าบ่หลุด
แม่น
เพราะว่าป้าซื้อขึ้นซื้อลงแม่นบ่
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
โอ
ซื้อกลับหน้ากลับหลังสินะ
้ โอ้ ขึ้นแต้มลงแต้มว่าเท่าไปเนาะ
แม่นจ้า
เทิงกลับเทิงปีน
กลับต้องปีนเอานี่ละ
โอ้ ห่วยแอดบ่ว่าจั่งซั้นเด้ป้าคันว่าจั่งใดเอาเข่งๆไปตัวนั้นแล้วเด้บัดนี้
โอ้ยกลับไปเด้อ
ค่ะ
กลับแด่เอ็ดเอ้ย
ค่ะ ห่วยมันวางซั่นแล้วเด้ ผู้เฒ่ามาบอกขอนสิแกล้งติป้า
ผู้เฒ่าว่าต่อ ก่อนจะแก้ประมาณตี 3นี่แหละผู้เพิ่นนุ่งขาวห่มขาวมา
ค่ะ
ก็สิเป็นปู่กับย่าแหละอยู่นี่แหละเพิ่นอีตน
ค่ะ
สินะ
ผู้เพิ่นปกปักรักษาอยู่นี่เนาะ
แมน
โอ้เพิ่นสิอีตนเนาะบ่หือ
อีตนอยู่ดอกเพิ่นอีตนอยู่
ค่ะ ค่ะ นี่ก็คำได้หยังกินข้าวแลงเนาะป้ามื้อนี้
จักสิปนปะทูคือเก่าละ
ป่นปลาทู
ปนปะทูถาพระตาไว้ให้ซื่อนี่ละ
โอ้ย ว่าหอยไข่อยู่เนาะรอบๆนี่คือมีผัก ปลูกเองบ่ป้า
จ้าปลูกเองพอได้อยู่ได้กินนี่ละพอได้ไปซื้อเขากิน
โอ้ไข่ เลี้ยง
ปลอดสารพิษ
เลี้ยงทั้งเป็ดทั้งไก่
แมน
โอ้ยเสียงแซวๆอยู่วังแอดมาวังหัวค่ำมันมาถ่าเด้นี่ไปไสมาก่อนวังค่ำนี่
โอ้ยไปตลาดมาไปซื้อบักพริกบักเขือซื้อปลาซื้อมาทอดกินนี่ละ ซื้อปลาทูบน
ก็สิป่นปลาทูกับลวกผัก
ปลาทูมาลวกผักนี่ละ
ข้างหัวข้างสวนแล้วติป้า
จ้า
ตามประสาเนาะ
ตามภาษาผู้เฒ่า
โอ้ค่ะ ค่ะเอาปรับแสงให้พี่น้องจักบาทก่อนป้ามันเริ่มสิค่ำแล้วเด้บาดนี้
แมนอยู่สิค่ำเดี๋ยวนี้นะ มันก็มืดค่ำเนาะ
ค่ะแอดก็มาฮอดค่ำพุ่นเนาะป้าเนาะ
แมนแต่ว่ามาจะค่ำมาค่ำแท้มาเอียงกระโดกกระเดียมาค่ำมามืดแท้
ห่วยเพื่อ FC แล้วเฮ็ดได้คุอย่างยังวะ
ค่ำมืดค่ำมืดเปิดตาก็มาอยู่ไฟก็หังบ่มีอยู่
ค่ำ <laughs> ค่ะโอ้ จังว่าเอ้า
เป็นจังบุญจังคุณคันมันเด่นออกงวดนี้เนาะ136กับอัน532นี่นะ
532นี่บ่มักมักหลายมักหน่อยอันระหว่าง136กับ532นี่ป้ามักตัวใดหลายกว่าหมู่
อันมักอัน532
มัก532
แต่ว่าก็ซื้อๆกันไว้ดอก92
92เนาะ92ซ้ำ
เลขล่าง92เด้อ
เลขล่างเนาะ
ซื้อขึ้น แม่นซื้อขึ้นซื้อลงไว้
ค่ะ
ก็สิว่าน่ะ
ว่าเป็น ค่ะว่าเป็นเลขล่างซะไปเนาะอัน
ว่าเป็นเลขล่าง92เด้อ9229สินะ
ค่ะ
แม่น
โอ้
เพราะว่าอันยายกับอันป้าก็มักจั่งสั้น
โอ้แต่ว่าผู้เฒ่ามาก็เก้าอยู่เนาะ
แม่น
มาสองคนนี่ก็สอง
มาสองคนสินะ
ห่วย มาคือตีเป๊ะแท้แล้ว <laughs> เนาะเอาสิบ่หมานอยู่บ่บัดนี้ป้า
ตีหมานอยู่หั่นล่ะขนาดเอ็ดมากก็ยังหมานอยู่เนาะ
โอ
มาจักงวดหลายงวดอยู่
้ ค่ะบ่มาสองงวดแล้วมั้งป้า
แม่นมาสองงวดหั่นล่ะ
ค่ะก็เลยโอ้
ก็ว่าคิดฮอดอยู่เด้
ที่แรกว่าสิบ่ได้แวะแล้วมาแวะกินก๋วยเตี๋ยวเขาเจ้าก็เลยเว้าสู่ฟัง
จ้า
ห่วยไปอีกก็น่าว่า <laughs> หาได้ตัวดีตัวเด็ดไปฝากพี่น้องสนอก
จ้า
ก็เลยได้ลงมาหานี่ล่ะ เห็นมากก็คือคำแท้อยู่บ่เนาะมาถ่าโดนเติบเลยเด้นี่
แม่นบ่
มาถ่าโดนเติบแล้ว
โอ้ยบ่นป้าบ่ฮู้จักป้ากันพุ่นแล้วเดินเที่ยวตลาดส้มตลาดนัดอย่างดีพุ่นแล้ว
บ่
บ่ฮู้ว่าแขกมาหาเนาะ
โอ้ก็ว่าบ่เป็นหยังดอกได้มาแล้วก็ถ่าก่อนจักวางจักข้าวซั่นน่ะปะ
จ้า
ค่ะ เอาบัดนี้แอดก็สิได้ขอบคุณป้าเนาะบัดนี้ก็สิได้เดินทางเมื่อดอกบัดนี้เพราะว่ามันก็สิค่ำสิมืดแล้วก็ป้าก็สิ
จ้า เดินทางปลอดภัยเด้อสุขๆทุกคน
ค่ะก็ขอให้ได้โชคได้หมานเนาะ
ให้โชคให้ลาภให้หมานทุกคน
ค่ะ เพราะว่า
ซื้ อกับกำน้ำแดงกับตัวเป็นน้ำโอ้เดือดกับน้ำแดง
ก็คือกลับเนาะ
ซื้อ กับกลับน้ำ
เพื่อขึ้นลงแต้มน้ำเนาะ
แมน ขึ้นลงแต้มน้ำสินะ
ค่ะอันไหนก็บ่แน่นอนเนาะป้าเนาะ
แมนก็ซื้อตรงคักคักพันนั้นหลาย
ค่ะห่วยแอดมินนี่ว่าตัวใดเอานำตัวนั้นเด้
เฮ้ย จองไว้แล้วนะลอตเตอรี่นะ
บ่
922ใบพูนนะ
บ่ห่วย
แมน
<laughs> งวดนี้ก็สิลงทุนหลายแท้งวดนี้
เว้ยลงทุนหลายตัว
มั่นใจ
มั่นใจของเงินตา
<laughs>
ขอเงินตาตาว่าเอาไปยังไปซื้อ92เนี่ยถ้าว่าตาขอได้ว่าสั่น
โอ
เจ้าจะไป้ซื้อหยังซื้อใบลอตเตอรี่สนอกว่า
โอ
ค่าถึงรางวัลที่หนึ่งน้ำเพิ่น
้ โอ้โอ้หาได้
ก็สิว่ารางวัลใกล้เคียงก็ดี
โอ้หาได้มีบ่อนอยู่บ่อนเซาดีกว่าเก่าเนาะ
มันอยู่บนเท่าพอจะต่อไฟเขาแน่สินะ
อ่า
พวกไม้น่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ โอ้จังไดแอดก็ภาวนาให้เลขคุณป้าเข้าเนาะค่ะเนาะพอได้
จ้า
สิได้มาซอยคือกันล่ะค่ะคันแม่นแอดนำถึกนี่แอดก็สิมาซอยคือกันล่ะป้า
อยากให้ถือทุกคนอยู่
ค่ะ
ก็ถืองวดนี่แหละขั้นสิถืองวดนี่นะ
ค่ะ ค่ะไต่ไฟฉายก่อนเด้อพี่น้องมันค่ำเอาอันนี้ล่ะค่ะเอาไฟฉายโทรศัพท์นี่ล่ะ
นี่แหละมันมีไฟอย่างศิลา
ค่ะ ค่ะค่ะ
ธรรมดาละแต่ตะเกียงเอา
เอาบัดนี้เอา ตัวเลขขึ้นโซ่ให้ FC จักบาทเนี่ยเอาป้าว่านจับจังหน่อยเนี่ยมันสึกสีมืดหลายกันเลยนะ
เด้อจ้านี่ละ
โอ้ นี่เนาะค่ะเนาะค่ะ
เลขที่มักตัวนี้ละ
ค่ะเลขที่มักเนาะค่ะเนาะ
จ้า
เอาพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อป้าเอาตามลงอีกจักหน่อยก็ได้ค่ะมันสิบังหน้าป้าโพดมันสิว่าโอ้แอดจะแม่นให้เราถือบังหน้าเราคักเนาะเขาสิว่าให้อีกเด้อบัดนี้
จังละญาติว่าไปเห็นตัวเลขสันดอก
ค่ะนี่เด้อ ค่ะเอาบัดนี้เนาะป้าเนาะสรุปเนาะค่ะ สรุปเนาะค่ะป้านอนนามีผู้เฒ่ามาบอกเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดมักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเด้อค่ะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะ สำหรับเลขที่ป้ามักก็สิมี136 532เน้นที่532เด้อค่ะป้าเพิ่นมัก532เนาะค่ะแล้วก็สำหรับเลขล่างก็คือมีเม็ดเดียวโคโลเลยค่ะพี่น้องเม็ดเดียวแคนๆนี่แหละค่ะ92นะคะพี่น้องค่ะผู้ใดสิอยากขึ้นบนลงล่างอิหยังก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะวันนี้มันค่ำมืดแล้วเนาะค่ะแอดก็สิขอบคุณป้าหลายๆเด้อค่ะป้าคะขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าเดินทางปลอดภัยเด้อ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะจากป้านอนนาเนาะค่ะฝากตอนพ่อแม่พี่น้องป้องไปทุกๆท่านเด้อค่ะถ้าพี่น้องท่านใดมักก็ลองหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะทางช่องเนาะค่ะสนับสนุนลอตเตอรี่อย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะถ้ามักก็ลองจัดจวดจัดไว้จักใบสองใบเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มักก็ผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเพราะว่าตัวเลขมันเข้าได้มันก็หลุดได้ค่ะพี่น้องค่ะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะค่ะมีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะค่ะมีโชคมีหมานนำกันเนาะค่ะ ค่ะจังไดก็ไปวิเคราะห์ก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิเคราะห์ก่อนลงทุนเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็สิขอจบไว้เพียงซ้ำนี้เนาะค่ะเราพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะถูกหวยรวยรางวัลที่ 1ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ